ผู้หญิงคนนี้สวยเหลือเกิน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะทำดีที่พ่อทำมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมคงจะสงสัยว่าดอกกุหลาบน่ารักน่ารักสวยๆอย่างนี้ กับสุภาพสตรีนะคะ ที่ดูเลอโฉมอย่างนี้ แหมนึกว่าอาเนี่ยจะเอาช่อดอกไม้ไปสู่ขอผู้ชายคนไหนใช่ไหมคะ เพื่อนกันเฉยๆ คุณผู้ชมก็มาติดตามกันแล้วกันว่าตำนานรักดอกเหมยในวันนี้เนี่ยนะคะอาตุ๋ยเนี่ยมีนัดกับใครบอกให้ก็ได้ว่าเขาเนี่ยเป็นชายหนุ่มหล่อมาดเซอร์มาดเท่เขาเรียกว่าอารมณ์ดีอีกต่างหากและที่สำคัญมีน้ำใจสุดๆเลยเหมาะจะมาเป็นพ่อของลูกเป็น soulmate ของเรา ติดตามนะคะ ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกบ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่ <gasps> นู่นเลยอ่ะคุณผู้ชมค่ะเจอแล้วค่ะแค่เห็นข้างหลังก็รู้แล้วว่าเราถูกสร้างมาเพื่อกันและกันโอ้โหหุ่นดีมาก สวัสดีค่ะ
เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่บีมสบายดีหรือเปล่าวันนี้มาทำอะไรอ่ะเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอก
อาตุ๋ย ทำไมฮะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรักพ่อภาคปฏิบัติกับเรานะคะพี่บีมศรัณยูนะคะ
ครับ ครับผม
ทำอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะสบายดีหรือเปล่าจ๊ะ
สบายดีอาตุ๋ยครับแต่อาตุ๋ยเอาดอกไม้มาให้บีมทำไมครับ
จ้ะ เฮ้ยขี้ตัวใครเอามาให้เธออ่ะฉันเอามาให้เธอฉันก็ต้องตกเป็นภรรยาของเธอสิเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันนะคะแต่งงานแล้ว
อ้าว ทุกๆคนเนี่ยมันมีโอกาสครั้งที่สองได้ผมก็เคยทำผิดผมก็เคยหลงผิดก้าวผิดพอโตขึ้นมาเราก็เออเห็นแล้วเออเราน่าจะอุทิศอะไรให้สังคมบ้าง
ลามิน่าฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ระดับโลก คิดและสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนของมนุษย์แมกโนเลียผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ
หนุ่มมาดเซอร์ look bad boy คนนี้นะคะใครจะเชื่อบ้างว่าเขาได้อาสาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการกอรมนจิตอาสาช่วยภัยทุกคนทุกพื้นที่มาได้เกือบปีแล้วค่ะซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเมตตานะคะที่หนุ่มคนนี้ได้น้อมนำเอาราชธรรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันและงานจิตอาสาของเขาอีกด้วยแต่ทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นได้ยังไงและอะไรดลใจให้เขาเข้ามาตรงจุดนี้ร่วมเปิดภารกิจรักพ่อภาคปฏิบัติกับบีมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถามว่าพี่บีมเนี่ยเหตุอันใดถึงได้มาเป็นอาสาสมัครของกอรมนจ๊ะ
อ๋อนะฮะก็เราเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับ
ค่ะ
ก็เพลินวันนี้ได้มาร่วมกับสมุทรปราการชื่อรุ่นว่าภูตะวันสิบสี่ผมก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมอยู่แล้วด้วยนะฮะกรมนดูแลห้าส่วนหลักๆทั่วประเทศเน้นเรื่องยาเสพติดมากๆถูกต้องฮะแล้วก็เป็นสายข่าวในการส่งต่อทั้งกรมนเองทางกลาโหมเองนะฮะหรือว่าทางตำรวจด้วยเราร่วมมือกัน
อืม ปราบปรามอย่างนี้เหรอน้องอืม อืม ถามอย่างนี้ว่าเราเนี่ยได้น้อมนำเอาพระราชธรรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของทานบารมีและความเมตตาเพราะนี่ใช้เสียสละร่างกายอุทิศตนนี่ถือว่าเป็นทาน
ครับ ครับ
ถึงได้มาเป็นอาสาสมัครหรือเปล่า
ผมเอาเรื่องของทานบารมีและความเมตตามาเนี่ยตรงที่คือผมคิดว่าทุกๆคนเนี่ยมันมีโอกาสครั้งที่สองได้ผมก็เคยทำผิดผมก็เคยหลงผิดก้าวผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตการสนุกสนานกับชีวิตมากเกินไป
ใช่ เอาวัยเยาว์ไงวัยรุ่นไงจะ
ใช่ครับพอโตขึ้นมาเราก็เออเห็นแล้วเออเราน่าจะอุทิศอะไรให้สังคมบ้าง
ช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งท่านที่เป็นถือว่าเป็นพี่เลี้ยงนะคะสำคัญในการที่มาปฏิบัติภารกิจเป็นจิตอาสาของพี่บีมนะคะเป็นใครนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
ครับ
New Heart New World โลกเปลี่ยนไปเมื่อใจเปลี่ยนแปลง
ความเป็นคนคิดมากเกี่ยวกับเรื่องชีวิตเนี่ย common sense ของเราคือว่าอุ้ยเรามีชีวิต เพื่อที่จะให้ค่ากับจิตวิญญาณถ้าไม่ได้คำตอบมันเหมือนจะตายซึ่งสำหรับเราพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าให้คำตอบกับเราได้ คนคนหนึ่งเนี่ยนะเกิดมาเนี่ยมันใช้ชีวิตตามที่ตัวเองคิดเอาเองว่าใช่ใช้เวลาทั้งชีวิตก็ไม่สามารถที่จะยอมรับความจริงตรงหน้าได้ พุทธศาสนาสอนให้เรายอมรับความจริงและไอ้อาการยอมรับความจริงนั้นเนี่ยมันคือชีวิตจิตใจของเรา แต่ว่าเหมือนกับได้คำตอบว่าว่าชีวิตที่เหลือจะเอาไปทำอะไรนั่นแหละเป็นความสุขที่สุดในชีวิตสำหรับเด็กคนหนึ่งที่อยากได้คำตอบในชีวิต
สรัน ไมตรีเวชหนึ่งใน ยี่สิบสอง ผู้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ตื่นรู้ จากหนังสือ New Heart New World โลกเปลี่ยนไปเมื่อใจเปลี่ยนแปลง โดย Magnolia
ร่วมทำความดีโดย ตู้เย็นโตชิบ้าทวิสจากโตชิบ้าโตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต ใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโซสุโก
คุณผู้ชมคะช่วงที่แล้วนะคะพี่บีมทิ้งท้ายไว้ว่าในการทำงานเป็นจิตอาสาของกอรมนนั้นนะคะพี่บีมเนี่ยมีพี่เลี้ยงอยู่หนึ่งท่านคอยดูแลนะคะไม่ทราบว่าท่านเป็นใครจ๊ะ
โอ้โหเรียกว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะฮะในการจัดตั้งคือเรียกว่าเป็นการสร้างกำแพงให้กับกอรมนนะครับจังหวัดสมุทรปราการเป็นหลักและทำกิจกรรมหลายๆอย่างเป็นต้นคิดในหลายๆเรื่องนะฮะนี่เลยครับพี่เสพันเอกอำนาจจันทรนิมะสวัสดี
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะเรียกว่าพี่เสได้
ครับ
ครับเรียก
เลยนะคะ
ผมยินดีครับครับผม
พี่เส
พี่เสขาสำหรับเอ่อพี่เสเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องบีมนะคะน้องบีมคนนี้เนี่ยเขาทำกิจกรรมทำสิ่งอะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมบ้างคะ
พี่เสเปิดหลักสูตรการข่าวเพื่อความมั่นคงสำหรับผู้บริหาร อย่างน้องบีก็เป็นประชาสัมพันธ์ของรุ่นที่ สิบสี่ ละ
ค่ะ
ในขณะที่ทางศูนย์กรุณาเนี่ยยังขาดแคลนเครื่องอุปกรณ์ไอทีต่างๆน้องบีก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่จะบอกพี่น้องที่มีจิตอาสาช่วยกันนะครับ ก็มีวันนี้ก็จะมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของรุ่น สิบสี่ ก็จะมอบคอมพิวเตอร์ให้หนึ่ง
โอ
คอมพิวเตอร์
เครื่อง
้
นะครับ รุ่น สิบห้า ก็จะมอบให้หนึ่งเครื่อง และรุ่นอื่นๆที่รวบรวมมาก็จะเป็นจัดอาหารกลางวันเลี้ยงน้องๆโดยที่พี่เสเองก็ออกแรงก็คือว่าเอาวิทยากรที่พี่เสฝึกไว้ตามนโยบายของท่านแม่ทัพก็มาอบรมน้องๆ
ครับ อ๋อ
เกี่ยวกับการอะไรครับป้องกันยาเสพติด เรื่องการเทิดทูนสถาบัน
อืม
รักในหลวง
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
ถ้าเกิดว่ามีจิตอาสาเนี่ยจิตอาสาเขาก็ใช้เรี่ยวใช้แรงในการช่วยเหลือทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยสงบสุขหรือว่ามีภัยอะไรต่างๆ
ครับผม ครับผม
ก็ได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะคะ
ครับ ครับ
นี่ค่ะก็คือกิจกรรมนะคะสิ่งที่พี่บีมนะคะได้อุทิศตนนะคะอาสาเพื่อไปช่วยเหลือให้บ้านเมืองของเราได้สงบสุขนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมมาติดตามกันต่อนะคะว่าในวันนี้เนี่ยนะคะเป็นโครงการทำดีเพื่อพ่อนะคะของจิตอาสานะคะการข่าวเพื่อความมั่นคงสำหรับผู้บริหารกอรมนใช่ไหมคะ
ครับผม
สมุทรปราการครับ
ของสมุทรปราการนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะคุณผู้ชมติดตามนะคะ
ดีซี ชื่นชมทุกความดีครับ